ทำงานเหรอคะ
เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมอยู่เหรอคะ
แม่ต้องเล่นไม่ได้
แม่เล่นไม่ได้เหรอคะ
แม่ใครเล่นได้
กิ้งกิ้ง
โอ้บ้านไฟไหม้
กิ้งกิ้งบ้านไฟไหม้ค่ะ รับโทรศัพท์ด้วยค่ะ
อะ
รับโทรศัพท์ด้วย กิ้งกิ้ง ฮัลโหล บ้านไฟไหม้ค่ะ
อะไรไหมบ้านบ้านไฟไหม้เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวจะรีบไป
ด่วนๆเลยค่ะเร็วๆ
ค่ะ
หูฟังหูฟังถอดก่อนถอดหูฟังก่อน ถอดหูฟังก่อน <laughs>
ถอนถุงพันแล้วค่ะ
เปลี่ยนชุดหรือยัง เปลี่ยนชุดหรือยังคะ
ถอดชุดแล้วค่ะ
เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหมคะไปแล้ววิโบวิโบ วิโบไปเอาปืนฉีดน้ำด้วย
ใส่แค่นี้กับ นี่ มาจ้ามาเปิดประตูค่ะ
<laughs>
รถนั่งดับเพลิงจะไป สับไทย
ไปเลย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  ปิ้ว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 ฉีดปิ้ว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  ดับหรือยังดับหรือยัง
ตับแล้ว
อันนี้อะไรคะ
ตัง
ตัง นี่ค่ะ รางวัลเอาไปเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไปกลับบ้านก่อนนะคะไปเล่นเกมก่อนนะคะ
โอเค บ๊ายบาย <laughs>